ชานเกมเมอร์
นี่คงเป็นเหยื่อที่ตายแล้วใช่แล้วฉันก็ตายแล้วล่ะไม่ทันแล้ว อ่ะเออโอ้โหตกใจหมดเลย หนีความชั่วร้าย Bae Obby เออ Roblox เป็นสิ่งที่ดี โอเค Roblox เป็นสิ่งที่ดีเอออะไรอะไร เฮ้ย ประตู คือยังไง อ๋อ อีคลิป เกมนี้ประกอบด้วยกระโดด ประกอบด้วยกระโดด อาจจะ jump scare หรือเปล่า <laughs> ประกอบด้วยกระโดด โอเค โอเค เริ่มเลยแล้วกัน คืนนี้ไม่ไหวแล้ว ฉันยังต้องมีการเดทอยู่ อ๋อ โอเค เอาเฮ้ย ทำไมตัวลอย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้ว กับด่านประมาณนี้ อะไรอะ ฮะ เปิดประตูแบบ slow motion อืม มีบางสิ่งไม่ได้อยู่ที่นี่ มีบางสิ่งไม่ได้อยู่ที่นี่ <laughs> เรามาดูกัน โอเค ลื่นไหล โอเค วิบ้านวิมีทีวีด้วยฮะ โอ้ นี่มันน่าขนลุก ฉันไม่ควรอยู่ที่นี่ ฉันควร ฉันควรอยู่ที่ไหนอะ โอเค เดิน โอ้โห โอเค สำรวจบ้าน โอ้โห บ้านสวยอะเนี่ย โอเค บรรยากาศไม่ค่อยดี เสียวสันหลังวาบยังไงไม่รู้ เยอะ โอ้ย ดูฟันดิ ออกไปจากที่นี่ดีกว่า อุ้ย อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ อุ้ย ทำไมตัวเราลอยอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ฉันอยู่ที่ไหนอ่ะ บ้านหลังนี้มันใหญ่แค่ไหนอ่ะ ว่าแต่เดินเป็นยังไง เอ้ย ติด โอ้ บัก โอ้ย บัก ตุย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  อ่า เฮ้ย เยอะ เล่นได้แล้ว <laughs> สวัสดีครับ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห บ้าน อึมครึมขนาดนี้ โอ้ ฉากสวยเนี่ย สำรวจทางเดิน มันไม่มีอะไรให้สำรวจฮะ หาทางไปที่ดันเจียนข้างล่าง อ๋อ โอเค โอ้ ลงข้างล่าง โอ้ ฉากสวยอะ เย้ย กระดูก นาย นายเป็นไร นายตายแล้วเหรอ นายมีกุญแจด้วยอะเอ้ย เราได้กุญแจแล้ว โอเค เฮ้ย ตรงนี้ก็มีกุญแจ ทำไมกุญแจเยอะจัง เฮ้ย โอ้ย มีลงไปข้างล่างด้วยฮะ โอเค หาดันเจียนข้างล่าง โอเค เออ ไม่มีไฟฉายฮะ เฮ้ย เกมผีมันต้องมีไฟฉายสิฮะ นี่พลาดแล้วเนี่ย เฮ้ย ครบ อ๋อ หากุญแจครบสามอัน โอเค อ่า ผ่าน โอเค checkpoint อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห กับดัก เราอะไรเข้าไปได้บ้างอ่ะ นั่นน่ะดิ เอาอะไร นี่คงเป็นชั้นใต้ดินของเธอ หลีกเลี่ยงการถูกเฆี่ยน หลีกเลี่ยงการถูกเฆี่ยนอะไรอ่ะ ถูกงับชัดๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนจึ๊บหลบ เฮ้ย หมูตุ้น อุ้ย ตกใจ โอ้ย พวกเดียวกัน อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรเฮ้ยทำไมได้ยินเสียงอ้าเอ้าตายเอ้า คือไง เอ้าโดดไปทำไมอ่ะเอ้าอะไร เอ้า อุ้ยรอสัญญาอ๋อเออเอาเอาเอาตาย <laughs> เฮ้ยจะรีบไปไหนอะรอสัญญาณนี่ไฟเขียวถึงจะไปได้นี่ไงไฟเขียวอะอุ้ยไฟแดงก็ไปไม่ได้ไง เฮ้ยจะปั๊บเฮ้ยจะปั๊บเฮ้ยจะปั๊บอึ๊บอุ้ยสบาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่ออะไรเนี่ย ใต้ดินอะไร ทำไมถึงลึกล้ำแก้ไขคันโยกเพื่อเปิดเครื่องบนลิฟต์โอเคเอาแล้วแก้ไขไง ต้องการพลังงานพลังงานอยู่ไหนโอ้นู่นเหรอ โอเคพลังงาน พลังงานพลังงานโอเค อุ้ยแก้ไขโอ้มีเวลาแก้ไขด้วย จ้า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  แก้ไขแก้ไขคันโยกเฮ้ยเพื่อนยังไม่ไปไหนเลย ยังยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย เฮ้ยนายเราเรารอนายนะ รีบมานะอุ้ยสายไฟอ๋อมีกระแสไฟฟ้าไปแล้ว โอเค อุ้ยอุ้ยเราจะไปไงเนี่ยเฮ้ยจ๊บปั๊บ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า โอเค ไอชิบ ว่าใช้ลิฟต์ได้แล้วโอเค อุ้ยเข้าแล้วโอเค checkpoint ฮะ ออกจากลิฟต์ อุ้ยอุ้ยทำไมไฟดับตกใจหมดเลยโอ้ <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับแสงอ่ะนั่นน่ะสิ อึ เย้ หลบหนีผู้หญิงชั่วร้ายเย้ยเย้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยเอาเฮ้ยนายนายนายมาหลบอะไรตรงนี้นาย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเกาะอยู่ตรงนี้โอ้โหเห็นเห็นเลยแล้วเราจะออกยังไงล่ะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยวิ่งตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนคุยว่าเออเออ ไปทางไหนแล้วเนี่ย เอาเพื่อนก็ตายไปกันนะเอออีกแล้ว ต้องหนีอุ้ยตัวกระพริบกระพริบ อุ้ยอุ้ยไปทางไหนอะไปทางไหนไปทางไหน ทางไหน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 เออโอ้ยตายอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้ตัวแก้ตัว โอ้แล้วตัวกระพริบเนี่ยแบบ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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงทางนี้ทางนี้ ตรงไปหรือเปล่าขวาหรือเปล่าตันฮะเออ โอ้ยไม่ต้องหัวเราะแล้ว รู้แล้วรู้แล้วแก้ตัวอีกทีแก้ตัวอีกที โอ้โหตัวช็อตหลายรอบแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนี้นี่มันอย่างนี้ อันนี้ มาขวานี้ โอ้โหมาเร็วโอ้โหเดินเร็วไปนะเดินเร็วไปนะบางทีอะ โอ้โหเดินเร็วอุ้ยเฮ้ยเจ้าเอ้ยไม่ได้กินฉันหรอก โอ้ย รอดฮะ ฮึบ มีตามท่ออีกแล้วฮะฮึบโอเคฮึบ เฮ้ยไปทางไหนเนี่ย ทำไมท่อมันดูใหม่ๆจังเพิ่งทาสีอ่ะ วิชิบับโอ้โห อุ้ย เออโอ้โหกะจะบอกว่ามันง่ายเลย โอ้โหมีขึ้นมาอีกเหรอเนี่ย โอ้ยหลอก เออจึ๊บโอ้จะมีอันเล็กๆด้วยโถเอ้ยตกใจหมดเลย ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ โอเค ขึ้นไปไหนอะขึ้นลิฟต์ไปไหนเนี่ย โอ้โหสูงมากเลย ไปไหนเนี่ย โอ้โหสูงมากเลย ไปไหนฮะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอ้าว เอาเฮ้ยเอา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 ทำไมถึงลงอะฮะเฮ้ยทำไมถึงลงอะฮะเฮ้ย เอาเฮ้ยทำไมลงอะ <laughs> ต้องรีบขึ้นด้วยเหรอ ปะโถต้องกดใหม่อีกอะเนี่ยเย้โอ้เสียงเจียจาน เอาใหม่ไหม โอเคโอเคขอแก้ตัวอีกที <laughs> ก็ต้องรีบไปด้วยเหรอเนี่ย ออกมาแล้ว โอเค เปิดประตูฮะ checkpoint อ่ะอืมดูเหมือนฉันไม่ควรเตะตรงมันเตะตรงมันเหรอกระโดดข้ามสายไฟอ๋อกระโดดข้ามสายไฟเฮ้ยใช่ปั๊บ อันนี้คือสายไฟเหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ยใช่ปั๊บอุ้ยหมูอุ้ยนายเหลือแต่โครงกระดูกแล้ว อุ้ยหมูกระโหลก มีเสียงหัวเราะด้วย <laughs> นั่นดูไม่ดีเกินไปแต่กระโดดลงท่อดูเหมือนกับเป็นทางเลือกเดียวอ๋อโอเคนี่ก็ไม่มีอะไรเลยนี่ก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะ <laughs> นี่ก็ไม่มีอะไรเลยเลย แปลว่าอะไรอ่ะ เยอะเอออ้าวหล่นลงมาแล้วฮะ checkpoint เฉย อันนี้อะไรอ่ะนี่คือโลกใต้โลกเหรอโลกใต้โลก Underworld หรือเปล่า โลกใต้โลก <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะแสงอะไรอ่ะทำไมแดงเหมือนลูกตาเลย เฮ้ย ใช่ใช่ไหมอุ้ยโอ้โหใช่เลยนะหัวตัวเบ้อเริ่มเลย แล้วยังไงอ่ะ อุ้ยอุ้ย เออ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 โอ้อะเอ้าตายเหรอ เอ้า ตายเฉย เอาเฮ้ยเอามันหันไปทางนู้นแล้วอ่ะ ทำตามทางของคุณ โดยใช้สะพานอ๋อโดยใช้สะพานเหรอ โดดปั๊บ โดดปั๊บอ่ะไม่ลื่นแล้วเหรอ เอ้าเอ้าแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆลื่น อะไรเอาแล้วเมื่อกี้ตายได้ไงเดินลงมาเฉยๆก็ได้แล้วโอ้ <laughs> อะไรอ่ะคืออะไรเอ้ยจิ๊บปึ๊บกระโดดอ๋อโดดลงน้ำได้อ้าวแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นเป็นไรเลยไอ้เมื่อกี้มันตายเฉยแล้วโอ้โห โดดลงไปโอเค กระโดด กระโดด เฮ้ยนี่อะไรประแจ อึ๊บได้ประแจฮะ ผมเก็บประแจห้าอันโอเค โดด ได้สองอันแล้วโอเค กระโดด เฮ้ยประแจอันที่สาม โอเค มันมีร่องด้วยถ้าเดินเฉยๆอาจร่วงได้เนี่ย โอเคเอ้ย อันที่สี่ฮะ แน่มีหลอกต้องมองมองด้วยเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวร่วง ครบห้าอันแล้วฮะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะค้นหาประแจอ๋อค้นหาประแจห้าอันครบแล้ว เหรอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องเอาไปซ่อมปะ ต้องไปซ่อมตรงนู้นแน่เลยโอเคโอเค ไม่ยากไม่ยาก มาแก้ไขอีกแล้วแก้ไขโอ้ใช้เวลาซ่อมนานเหลือเกิน ค้นหาประแจในเวทีเพื่อแก้ไขคันโยก ค้นหาประแจในเวที ประแจที่สะสมห้าทับห้าโอเคครบแล้ว อ๋อเนี่ยกระแสไฟวิ่งไปแล้วฮะเป็นสีแดงฮะ สายไฟเป็น แอล อี ดี ด้วยฮะโอ้โหอะไรเนี่ย อุ้ย checkpoint โอเคอุ้ยโอ้โห โอ้โห น้ำกรดโอ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยโอ้โห น้ำกรดโอ้โหเดินมั่วไม่ได้เนี่ยอุ้ยต้องรีบไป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 เร็ว รีบไป เออไม่ทันโอ้ยไม่น่ารีบเลยพวกนี้คงเป็นเหยื่อที่ตายแล้วใช่แล้วใช่ก็ตายแล้วล่ะไม่ทันแล้ว อ่ะเออโอ้ตกใจหมดเลยโอ้โห ต้องหลบสินะต้องหลบอีกแล้วต้องหลบอีกแล้ว มุกเดิมๆเอ้ยอะไรเนี่ยสลิงเหรอโหนสลิงเหรอ โอ้โหนสลิงเจลาดิโมโอ้โหลอยไปสักไกลเลยโอ้ไกลมากเลยเนี่ยโอ้มาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอเค checkpoint ฮะ ข้ามห้องและปีนบันไดข้ามห้องและปีนบันได อ๋อโอ้ยสบาย ข้ามห้องและปีนบันไดเอาก็แค่นี้เอง เอ้าไม่มีอะไรเลยอุ้ย checkpoint อุ้ยง่ายกระโดดข้ามสบาย อึบ อาชิบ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  โอ้ยสบายมากเลยฮะนี่โอ้ยง่ายเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ โอ้ยเฉียวไปเลย โอ้เฮ้ยจะปั๊บเออตกใจเสียงนี่แหละ <laughs> คิดว่าจะผ่านง่ายๆ เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยจะปั๊บนี่ไม่ได้กินแล้วหรอกครั้งเดียวแหละ เฮ้ยจะปั๊บ โอ้ยสบายนี่ผ่านฮะ checkpoint ฮะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โอเคอุ้ยอะไร อุ้ยมีอีดาบอีดาบอะจ๊ะ มีท่าฟัน เฮ้ยอะไรอะ ต่อสู้หรือหนีซอมบี้ ฮ่ามีซอมบี้ด้วยเหรอไม่รู้ฆ่ามันเลยฟันมันฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน ไม่เห็นมันจะตายเลยเนี่ยอึ อึฟันมันดิ โอ้โหคิดว่าจะสู้ได้ เฮ้ยฟันดิเราต้องสู้เราต้องสู้อย่าไปกลัวเฮ้ยอดีตผู้ประสบภัย <laughs> อดีตผู้ประสบภัยหันซ้ายหันขวาด้วย ฟันฟัน ฟัน ฟันเฮ้ยทำไมฟันไม่ตายอ่ะ เฮ้ยฟันโอ้โหมันไม่ตายเหรอเนี่ยต้องหนีแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วจะให้มีดมาเพื่อ อดีตผู้ประสบภัยแก <laughs> หนีดีกว่าฮะไม่ไม่ไม่รอดละ เออ ฟันมันเออฟันมันฟันแล้วหนีฟันแล้วหนีเออฟันแล้วหนีมาดีฮะมาดีฮะ มาดีฮะอุ้ยโอ้โหมีตั้งหลายตัวโอ้โห โอ้โหสองตัวเออโอ้โห เฮ้ยต้องฆ่าจริงเหรอเนี่ย จอสั่นหมดแล้วเนี่ย อดีตผู้ประสบภัยอีกแล้วฮะ <laughs> เฮ้ย นี่ฟันมัน ฟันมัน ฟันไม่เห็นโดนเลยฮะ ไม่เห็นโดนเลยฮะ เออโอ้ โอ้ โห ไปเลยดีกว่าวิ่งเลยดีกว่า ไม่ละไม่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วสู้มันไม่ได้อ่ะมันฟันไม่โดนอ่ะ <laughs> ไม่รู้แล้วไปแล้วไปแล้วฮะวิ่งอย่างเดียวฮะวิ่งอย่างเดียวโอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ตื่นแล้วไอ้นี่ตื่นแล้วรีบแล้วฮะต้องวิ่งไงต้องวิ่งอย่างเดียวโอ้โห โอ้โห โอ้โหเพียบเลย โอ้โหโอ้ยมันกระโดดได้ด้วยมันกระโดดได้ด้วยเอ้ยเร็วเปิดประตูอ่ารอดฮะรอดเออเอ้าโดนอะไรอีกอ่ะ โอ้โห หนีนู้นแล้วมาเจออันนี้บีบอีก เอาใหม่ใหม่มันตรงนี้ต้องอ๋อจังหวะจังหวะเออจังหวะเออ โอ้เออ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 มันหนีบมันหนีบเออมันลื่นมันลื่นเออเดี๋ยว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  เออ โอเคโอ้ยไม่ยากเลยเอาเข้าทางไหนอ๋อประตูอัตโนมัติปะโถ เฮ้ยทำไมยิ่งลงไปยิ่งไฮเทคเรื่อยๆฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะนี่คือเกมของแสงสีแดงแสงสีเขียวแสงสีแดงแสงสีเขียวอีกแล้วเหรอ เอ้ยจะอ๋อไปสีเขียวเฮ้ยแน่แน่ ไม่ได้กินแล้วหรอก สีเขียวเอ้ยจะได้ไปโอเคไปโอเคเฮ้ยแน่แน่ไม่ได้กินแล้วหรอก เออเอ้าทำไมตายอ่ะโอ้โหตัวอ่อนเลย เอาไม่ไม่ไม่ ไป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 ต้องไปช้าๆฮะ อย่าใจร้อนนะอย่าใจร้อนนะอย่าใจร้อนนะ ไปเลยฮะไปเลยฮะเฮ้ยสบาย เฮ้ยนี่ แฮ่นายทำอะไรเราไม่ได้หรอกเราไม่ได้ขยับ เฮ้ย สบายเอ๊ะเฮ้ยอุ้ยหันเร็วด้วยอืมจังหวะจังหวะ เฮ้ยนายทำอะไรเราไม่ได้เฮ้ยนายทำอะไร เอ๊ะเอ้าทำไมตัวพุ่งไปนู่นเลย ทำงานของคุณ ไปที่อุโมงค์ทำงานของคุณไปที่อุโมงค์คืออะไร อ๋อจ็อบของเราก็คือไปที่อุโมงค์หลุมนี้ลึกมากอ๋อโอเคหลุมนี้ลึกมากแล้ว ทำงานคืออะไร อ๋อก็แค่กระโดดลงไปเนี่ยนะโอ้ทำงาน ทำงานโอเค อ๋อก็แค่กระโดดลงเฉยๆไม่ใช่เหรอ อ๋อมีอะไรให้เก็บปะไม่มีด้วย โอ้โห อ๋อต้องกระโดดลงมาดีๆมันมีพื้น <laughs> กระโดดมั่วก็ไม่ได้ฮะ โอเคโอเคโอเค เข้าใจละเข้าใจละอืม โอเคโอเค ครับนี่มันลึกมากนี่ลึกมากเรากระโดดมาทางนี้สิพะโธ โอเค เฮ้ยเสียงอะไรอะ
Do you want to play hide and seek?
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยผีเฮ้ยอุ้ยมันกระโดดได้ด้วยโอ้โห โอ้โหเออโอ้โหอะไรเนี่ยคนเฝ้าห้องสมุด โอ้โห ต้องไปทางนู้นใช่ไหม ต้องไปทางนู้นใช่ไหม ต้องไปทางนู้นใช่ไหมไปแล้วฉันไม่รอแล้วไปแล้ว โอ้เออเออติดติดติดเออติดติดติดเออ เฮ้ยไม่ได้กินแล้วหรอกเฮ้ยสบายเฮ้ยอันนี้อะไรโอ้โหโอ้โหทำไมวิ่งเร็วจังอะ โอ้โห โอ้ยเออ เออโอ้ยกระโดดพลาด ซะงั้นน่ะ อึบ ฮึบอึบฮึบ โอ้ยเราไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบจังหวะต้องจังหวะ จังหวะดีมีชัยไปกว่าครึ่งฮะนี่ไปแล้วฮะมาดีฮะมาดีฮะ อึบอึบเฮ้ยชิบอึบอึบ เดี๋ยวต้องทำให้ตัวละครวิ่งเร็วๆด้วยนะเฮ้ยจิ๊บอึบเฮ้ยจิ๊บอึบเฮ้ยจิ๊บ ไปทางไหนทางนี้ได้ไหมไปทางนี้เลยไปทางนี้เลยไปเลยเฮ้ย ไปทางนี้ใช่ไหม ทางนี้สินะ โอเค เย่ checkpoint ฮะ โอเค อันนี้อะไรอ่ะ ถังสารเคมีเหรอ อุ้ยเราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยทำไมมันไฮเทคขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เก็บกุญแจสามอันน่ะ เดินผ่านมาไม่มีกุญแจเลย อ๋อ ที่เรืองแสงไง โธ่ ก็ว่าอยู่คิดว่าฐานสารเคมี โอเค ก็ว่าอยู่ทำไมมันเรืองแสงได้ โอเค โอเค เข้าใจละ <laughs> ก็ไม่ทันได้สังเกตเลยว่ามีกุญแจ คิดว่าถังสารเคมี <laughs> ไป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  อู้แสงสีสวยจัง สีม่วงเหรอ เอ๊ะได้ละ อันนี้คืออะไรเขาวงกตเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อุ้ย มันมาอีกแล้ว โอ้ไม่อยู่แล้วไปดีกว่า อุ้ยไปทางไหนอ่ะ ไปทางไหนแล้วทีเนี้ย ยังไงอ่ะ ต้องขวาเหรอ ไม่รู้ต้องวิ่งเขาวงกตแล้ว อุ้ย มาขวา ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี วิ่งไปก่อน ไม่รู้ทางไหนมั่วไปก่อน ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี ซ้าย อุ้ย โอ้โห มีด โอ้โห มีด เมื่อกี้เห็นมีดแวบๆโอ้โห มีด อุ้ย ผ่านเฉยเลย เอ้า ผ่านเฉยเลย อ้าว ผ่านซะงั้น อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้า ทีวีมันหล่นลงมาแล้วว่ะ เอ้า อุ้ย ทำไมห้องมันล้มเละเทะอย่างนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ห้องใครมารื้อห้องอ่ะฮะ เราไม่ได้ทำนะฮะ วิ่งหนีอย่างเดียวเลย วิ่งหนีตลอดเรื่อง ไม่ได้ทำอะไรเลย มันรกเองฮะ <laughs> มันรกเอง โอเค อุ้ย อุ้ย เอ้า ก็แค่เดินผ่านเฉยๆ เอ้า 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 ไม่มีอะไรเลย โอ้โห แล้วบิ้วซะน่ากลัวเลยปะโถ ไม่มีอะไรเลย โอเค โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย บอส โอ้โห บาซูก้า โอ้โห เฮ้ย บอสยิงสู้ได้ด้วยเหรอ โอ้โห มา มา เฮ้ย ยิงก็ไปมา มา บาซูก้า อุ้ย หลบทันฮะ หลบทันฮะ นี่ มาแล้ว มาเลยฮะ ยิงเข้าไปฮะ ยิงฮะ ยิงเข้าไปฮะ ยิงเข้าไปฮะ ยิง อุ้ย มันยิงช้า นี่ฮะ เจ็ดร้อยละ เจ็ดร้อยละ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไม่โดน ยิงหัว ยิงหัวก็ไปหกร้อยแล้ว จากพันเหลือหกร้อยแล้ว สบาย นี่ฮะ เฮ้ย นี่ฮะจังหวะดีฮะจังหวะดีฮะจังหวะดี จากผีที่วิ่งไล่ล่าเรามาขับ ขับรถถังยิงเราเฉยเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ยิงเข้าไปฮะเฮ้ยเหลือสามร้อยเหลือสามร้อยเหลือสามร้อย นี่เข้าไปนี่หน้าไหมไหมหน้าไหมไหม นี่เข้าไปอุ้ยสองร้อยแล้วเฮ้ยมาดีฮะมาดีฮะ นี่ฮะอุ้ยร้อยห้าสิบเสร็จเราเสร็จเรา ร้อยเดียวแล้ว นี่อุ้ยห้าสิบยังไม่ตายเหรอฮะ โอ้ อืมตายหรือยังโอ้ระเบิดระเบิดโอ้โหเรียบร้อยฮะ เย้ ผ่าน เฮ้ย พวกนายเป็นใครอ่ะโอ้มายินดีกับเราใช่ไหมเย่เย่ผ่านเฉยเลย <laughs> อุ้ยมีมีเกมใหม่ให้เล่นอีกอุ้ยมีที่นั่งด้วย เฮ้ยอ้าวนั่งไงนั่งไงนั่งไงอ่าโอเคเย้มีที่นั่งด้วย <laughs> เอานะฮะถ้าใครชอบด่านนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับชอบกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องไปแล้วขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้เย้เย้
ชานเกมเมอร์